Life could be dream, life could be dream.
เรื่องย่อละคร คู่แค้นแสนรัก EP 5 อิงดาวหวังจะแก้เผ็ดครอบครัวของสงกรานต์เลยแอบใส่ยาถ่ายลงไปในข้าวต้ม ให้ครอบครัวของสงกรานต์ทาน นภารัตน์รู้ว่าเธอมีพิรุธต้องใส่อะไรลงไปในข้าวต้มแน่ๆ จึงให้อิงดาวทานก่อนเพื่อพิสูจน์ แต่สงกรานต์ดันแย่งมาทานเองจนหมด อิงดาวอึ้งที่สงกรานต์ทานข้าวต้มที่ตนใส่ยาถ่ายลงไป แน่นอนว่าไม่นานยาถ่ายก็ออกฤทธิ์ เล่นเอาสงกรานต์วิ่งเข้าห้องน้ำหลายรอบ ปากบอกไหวแต่วิ่งเข้าห้องน้ำพรวดทันที อิงดาวและออก้าก็คอยช่วยดูแลสงกรานต์ที่หมดแรงจนเข่าอ่อน จนอิงดาวต้องรีบเข้าประคองไว้ในอ้อมกอด แถมปากซีดหน้าซีดไปหมด พอถึงช่วงค่ำสงกรานต์นอนหมดแรงอยู่บนเตียง โดยมีออก้าดูแลเช็ดตัวให้ อิงดาวมาเห็นสองพ่อลูกพอดี ออก้าก็ให้อิงดาวเช็ดตัวให้สงกรานต์ต่อ สงกรานต์บอกอิงดาวว่าเขารู้ความจริงแล้วว่า อิงดาวแอบใส่ยาถ่ายลงไปในข้าวต้ม และเขาก็ไม่โกรธอิงดาวสักนิด เพราะตอนนี้สำหรับอิงดาว เขายอมทุกอย่าง ต่อให้เธอร้ายแค่ไหนก็รัก อิงดาวเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็เริ่มแอบลังเลและเผลอใจเข้าแล้ว ติดตามชมฉากนี้ได้ในคืนวันศุกร์ที่ 5 มีนาคมนี้ และติดตามชมละครคู่แค้นแสนรักได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be dream, life could be dream.